สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจนะครับเจาะใจในคืนนี้เนื้อหาของเรายังคงเป็นเรื่องราวของซีรีส์ก้าวที่กล้านั่นก็คือความหมายของการกล้าที่จะก้าวออกไปสู่ความดีงามความยิ่งใหญ่หรือความฝันที่เรามีไว้และแขกรับเชิญของเราทุกคนก็จะอยู่ในเรื่องราวแบบนี้วันนี้แขกรับเชิญเป็นมือเปียโนมืออันดับต้นๆของประเทศไทยเป็นโปรดิวเซอร์เป็น music director เป็นบุคคลที่นักร้องชั้นนำต่างๆอยากจะร่วมงานกับเขาแต่ว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้กว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ได้ชีวิตของเขาเริ่มต้นจากไม่ศูนย์ก็ติดลบนะครับเกิดในสลัมคลองเตยแต่ว่าฝ่าฟันจนมีชีวิตที่งดงามจนใครๆก็อยากจะถือว่าเป็นไอดอลเป็นคนที่น่าเลียนแบบน่าเอาอย่างในการไต่เต้าตัวเองมาสู่อาชีพการงานที่ดีมีความสามารถยอดเยี่ยมยินดีต้อนรับคุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมครับได้ข่าวว่าเล่นเปียโนจนปวดหลังเลยเหรอครับ
ตอนนี้ปวดหลังมาก
ตอนนี้ จริงว่า
จริงครับ
คุณทำงานหนักมากเลยใช่ไหมครับ
หนักมากเอาแค่เมื่อวานนี้ก็ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงตีสอง
ผมเคยคุยกับนักดนตรีหลายคนที่อยู่ในรายการโทรทัศน์ต่างๆเขาบอกภาพที่เราเห็นเนี่ยเหมือนเยอะแล้วจริงๆก่อนหน้าที่จะมาทำเขาต้องไปแกะเพลงเขาต้องไปซ้อมกับโอ้โห
ใช่ครับ คือกว่าจะทำเพลงเสร็จก็ต้องทำเพลงก่อนล่วงหน้าตั้งตั้งตั้งหลายวัน
สารพัด ฮะ
แล้วคือต้องนั่งอยู่ที่บ้านเราต้องนั่งนั่งอยู่สภาพสภาพเดิมอะ
คุณเคยนั่งเล่นเปียโนนานแบบต่อเนื่องแบบแค่ลุกไปพักนิดนึงกลับมานาน
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง ได้พักทานข้าวประมาณ ชั่วโมงเดียวก็คือสองครั้งได้ทานข้าวแค่แค่สองมื้อ
นอกนั้นอยู่กับเปียโน
นั่งอยู่นี่เลยครับ
คำถามคือมันเป็นความทุกข์หรือความสุขครับ
ความสุขนะพี่
<laughs> ความสุขไหม
สุขครับ
แม้จะปวดหลัง แต่มันก็เป็นความสุข
ใช่ เป็นความสุขครับ
อ่าเมื่อเราได้ทำสิ่งที่เราชอบ มันจะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาค้นหานะครับแรงบันดาลใจอะไรทำให้เด็กคนหนึ่ง คลองเตยใช่ไหมผมพูดถูกผม
สลัมของเตยดีกว่าครับผม
ผมผมคิดภาพสลัมคลองเตยกับเปียโนที่มันเป็น เครื่องดนตรีราคาแพงเนี่ย มันไม่น่าไปด้วยได้ด้วยกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คนจำนวนมากนึกว่าคุณจบเมืองนอกเมืองนามาใช่ไหม
ผมบอกว่าผมมาจากสลัมคลองเตยไม่มีใครเชื่อ ผมบอกว่าเชื่อเชื่อเถอะ
เฮ้ยแล้วพี่หนึ่งจะเล่นเพลงสากลได้ยังไง
ใช่ใช่มีคนมีคนพูดอย่างนี้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่จริงๆคุณเล่นทุกประเภท
ทุกประเภทครับที่ มีเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่ผมโอเค
อ่า
เลี้ยงได้ทุกแนวเลี้ยงได้ทุกแนว
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
โอเคเชิญนั่งครับคุณหนึ่งครับ
ครับ
เสาธงยุติธรรมคือนามสกุล
ใช่ใช่ครับ
คือคุณเป็นครอบครัวของข้าราชการหรือโรงเรียนหรืออะไรบ้างที่มันต้องมีเสาอยู่กับเสาเสาธงชาติอะไรเงี้ย
อ๋อเสาธงใช่ไหม มันเหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมเสาธงคือตรงคือเป็นคนตรง
เออ คุณพ่อเป็นตำรวจ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับราชการเลย
ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ
แล้วแล้วเคยถามไหมมันมาไงเสาธงยุติธรรม
เหมือนพ่อบอกว่ามันเหมือนความความทำอะไรตรงไปตรงมา
อ๋อความยุติธรรมมันอยู่กับทุกคนได้
พูดตรง อ่าอ่าใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับคุณหนึ่งครับ
โอ้โหช่วงนี้
ลองแจกแจงดูสิ
เยอะมากครับหลังจากนอกจากจะเป็นนายแบบแล้วก็เป็น
เดี๋ยว ถ้าให้ผมจินตนาการนะ นายแบบโฆษณายาถ่ายพยาธิ
อาหารหมาครับ <laughs>
ผอมเหลือเกินออกกำลังกายไหมครับ
ไม่ออกเลยครับ
เลยเหรอ
เลยครับ
ไม่มีเลย
แทบไม่มีเวลาออก
โอ้คุณต้องมีบ้างนะไม่งั้นหลังหลังจะมีปัญหา
ครับ
โอเคทำอะไรอยู่บ้างทำรายการโทรทัศน์
งานโทรทัศน์ครับเป็น commentator
อ่า
เป็น music director
อ่า
เป็นโปรดิวเซอร์
อ่า
เป็นมือปืนรับจ้างห้องอัด
อ่า
โอ้
มีรับคอนเสิร์ตไหม
คอนเสิร์ตอ่าคอนเสิร์ตด้วย
งานจ้างด้วย
งานจ้างด้วยอีเวนต์ทำหมดครับ
เจ็ดวันทำงานกี่วัน
ก็เจ็ดวันนะครับ
เจ็ดวันเอาแล้วจะเจอลูกเจอเมียไหมเนี่ย
ก็พยายามบอกให้คุณภรรยาช่วยพาลูกมาเจอหน่อยเราเล่นดนตรีอยู่ก็จะเห็นลูกวิ่งไปวิ่งมา
ครับ
ลูกเพิ่งไม่ถึงห้าขวบฮะ
ฮะ
สี่ขวบกว่าก็จะวิ่งวิ่งมา
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อลูกมาแล้วก็ลงไปเจอลูกจุ๊บทีนึงแล้วก็ทำงานต่อ
ผู้หญิง เออ
แล้วหลังเจออีกทีนึงก็คือกลับบ้านไปเขานอนแล้วตื่นเช้ามาไม่เจอเขาเขาไปโรงเรียนแล้ว
ห้าขวบบางคนเขาเริ่มเรียนเปียโนแล้วนะคุณสอนยัง
ไม่สอนครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมชอบใช้วิธีเดียวกับผมอ่ะ
อ่า
คือ พ่อผมก็สอนว่าไม่ไม่อยากให้ลูกเป็นอะไรสักอย่างก็คือให้ เผชิญ ชะตากรรมเองประมาณนี้ว่าให้ให้เรียนรู้จากประสบการณ์อย่างผมจะผมจะพาลูกไปไปที่สตูแล้วก็ให้เขาได้ดูว่า
โอ้โห
คนหนึ่งอ่ะกว่าจะมาถึงจุด สุดยอดของชีวิต
อ่า
กว่าเขามีความสำเร็จของชีวิตเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมั่งเขาต้อง เขาต้องทำงานนะลูกอะไรเงี้ยได้ดูการทำงานทุกๆแบบ
อ่า คุณเกิดและโตที่สลัมคลองเตยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดนตรีเข้ามามีส่วนเอาเท่าที่นึกย้อนกลับไปเด็กที่สุดเนี่ยมันมาตอนไหนครับ
ถ้าจำได้น่าจะมาสักห้าขวบแต่ถ้าจำไม่ได้เลยคือประมาณสามขวบอันนั้นคือคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟัง
อ่าเอาเอาแบบจำไม่ได้ก่อน
เอาแบบจำไม่ได้จำไม่ได้พ่อแม่บอกว่า ตอนผมเกิดมาเนี่ยมีเพื่อนข้างบ้านของพ่อ เป็นเพื่อนเป็นแบบเหมือนทำงานด้วยกันเสร็จแล้วก็บ้านหลังเนี้ยเล่นดนตรีคือเล่นแอคคอร์เดียนคือหีบเพลงสมัยก่อนฮะ
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยเห็นแล้ว
แล้วก็ ไม่ไม่ค่อยเห็นแล้ว
ครับ
ทุกเย็น พ่อผมกลับมาเนี่ยผมก็จะพาผมมามาส่งบ้านหลังนี้
ครับ
คือบางวันก็จะปีนข้ามรั้วสังกะสีไปเพราะใกล้ๆกันแล้วป๋าผมเรียกท่านว่าป๋าป๋าก็จะสอนว่าอ้าวหนึ่งมานี่สิลูก
อืม
ป๋าจะเล่นเพลงให้ฟังมันเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยก่อนนะ
อ่า
แล้วก็เขาจะมีกลองใบเล็กๆใบหนึ่ง
อ่า
เขาบอกว่าอ่าหนึ่งมาลองตีสิลูก จังหวะนี้เรียกสามช่านะจังหวะนี้เรียกบีกินนะคือทุกอย่างเป็นลูกทุ่งหมด
อ่า
เขาสอนว่าอ่าเพลงนี้เป็นแบบนี้นะเนื้อ
นี่สามขวบนะ
สามขวบอะ
โอ้
แล้วพอมาถึงบ้านเราก็เอาจานชามที่บ้านนะตาไก่สมัยก่อนมานั่งตีเห็นพ่อแม่เล่าให้ฟังว่า ผมทำจานชามแตกเพียบอะ เพื่อมานั่งตีเล่นทุกวันนะ
<laughs> อ่าก็คือเด็กมันอาจจะตีไม่ไม่เก่งไม่ไม่อะไรหรอกแต่มันเกิดการ
อืม แต่ตีแล้วสนุก
ซึมซับ
อ่าซึมซับฮะ
อ่ามันซึมซับแล้วมันถึงเอากลับมาเล่นต่อที่บ้านแสดงว่ามันซึมซับแล้ว
ใช่ฮะ
แบบห้าขวบ
ห้าขวบตอนนี้เริ่มเห็นคุณพ่อสอนคุณอาร้องเพลง
พ่อคุณสอนคุณอาร้องเพลง
ครับ แต่พ่อผมไม่ได้เป็นศิลปินไม่ได้เป็นนักร้องอะไรเลย
อ่า
แต่ว่ารู้จักกับ มีมีเพื่อนที่เป็นนักร้องสมัยนั้นก็คือคุณอาชัยชนะบุญโชติสมัยนี้ก็เป็นศิลปินแห่งชาติแล้ว
ครับเดี๋ยว ชัยชนะบุญญโชติที่เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยพ่อคุณสอนร้องเหรอ
ครับก็เป็นเพื่อนกันมาก็คือร้องด้วยกันมาเสร็จแล้วก็พอมายุคที่สองก็มาเป็น
โอ้โห อ่า
คุณอาไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ก็พ่อคุณสอนร้องอีกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คุณอาชัยชนะเอามาฝากหลังจากนั้นก็เป็นคุณชินกรไกรลาศ ก็
โอ้นี่ศิลปินแห่งชาติหมดเลยนะเนี่ยที่เลี้ยงมาเนี่ย
หมดหมดเลยครับ นะแล้วเห็นคุณพ่อสอนร้องเพลงก็เขาเห็นว่าอ้าวหนึ่งไหนมาลองจับออร์แกนสิลูก
อ่า
เทียบคีย์ให้คุณอาหน่อย
อ่า
พ่อเขาก็ร้องไปแล้วเราก็เล่นไม่เป็นอ่ะถามได้เล่นยังไงพ่อบอกว่าฟังลูกเรามีหูฟัง
อ่า อ่า
ฟังว่าเขาร้องอะไร เราใช้ความรู้สึกว่าเขาพูดถึงอะไร
อ่า
เนื้อเพลงพูดถึงอะไรให้จินตนาการตามแล้วลองเล่น
ครับ เฮ้ย
ด้วยความรู้สึกเด็กมันมันไม่รู้หรอกพี่แต่
ไม่มันเหมือนฝึกวิชาแบบมวยจีนที่แบบ ไม่ได้สอนตามหลักวิชาการ
อืม ครับ
สอนด้วยความรู้สึก
อ่ารู้รู้สึก
ให้ให้เด็กรู้สึก
รู้สึกอ่าสมัยก่อนเล่นมือเดียว
ครับ
คือพอพ่อร้องอะไรมาคุณอาร้องอะไรมาเล่นได้หมดตอนหลังก็มาเริ่มจับคอร์ด
อืม
เพื่อให้รู้ว่าอ๋อเพลงนี้มันเป็นคีย์ major หรือ minor อะไรประมาณนี้ฮะก็ให้รู้เรื่องดนตรีนิดนึง
ครับ ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆพอสักเจ็ดขวบมั้งประมาณนี้ พ่อบอกว่าเอ้ย ทำวงลูกทุ่งเล่นๆกัน วงเด็กๆก็เกณฑ์เด็กแถวๆนั้นนะฮะมาเป็นหางเครื่อง
อ่า
แล้วก็
โดยพ่อเป็นนายวง
ผมน่ะเป็นนายวง
บ้าเด็ก
จริงฮะ
เหรอ
แล้วก็มีนักร้องคุณอาแต่ละคนก็มาเป็นนักร้องประจำวง นัก
คุณอาที่เป็นศิลปินแห่งชาติทุกวันนี้เนี่ยนะ
ครับนั่นคือนักร้องนักร้องนำวงผม
โอ้โหวงคุณนี่
อลังการครับสมัยก่อน
คืออลังการซุปเปอร์สตาร์เลยนะ
<laughs> สมัยก่อนไม่ไม่ได้คิดอะไรเพราะเด็กอ่ะพี่ก็เลยก็ก็เล่นเล่นไปก็เล่นตามงานวัดงานขึ้นบ้านใหม่งานโกนจุกอะไรก็เล่นทุกงาน
ขอย้อนกลับไปคนเขาบอกว่าคนแต่ก่อนไม่รู้ว่าหนึ่งจักรวาลเนี่ยเกิดและโตในสลัมคลองเตย
ครับ
คุณมาบอกตอนโตแล้ว
ตอนโตแล้ว
ใช่ไหมคือมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องปิดบัง
ครับ ครับ
ยินดีที่จะเล่า
เพราะเหมือนพอตอนโตปุ๊บเราเราผ่านบ้านเราบ่อยเราผ่าน สลัมตรงคลองเตยบ่อยตรงที่
ครับ
มีแต่สิ่งเสพติดมีเขาเผาไล่ที่กันพอเราเห็นปุ๊บบอกเอ้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะนะพอเราเห็นแล้วรู้สึกว่า
อืม
คิดถึง
อืม
บางทีบางวันนี่บอกเพื่อนจอดรถเลย กูขอลงเดินลงเดินเดินสำรวจแล้วผมก็บอกทุกคนบ้านผมอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเชื่อผม
ไปเดินดูว่าบ้าน อตอนนั้นเป็นยังไงครับตอนคุณเป็นเด็กมียาเสพติดเยอะไหม
โอ้เยอะครับทุกวันก็คือได้ยินเสียงปืนมั่งเสียง
มี
พ่อค้าแม่ค้าด่ากันตะโกนอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ต้องนอนแทบไม่เป็นสุขอะต้องคอยระแวงว่าไฟจะไหม้ไหม เราต้องเตรียมตัวขนของวิ่งกับพ่อแม่ไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม ผมสัมภาษณ์หลายคนบางคนเช่นคุณแท็ก
อืม
แท็กนักร้อง
นะฮะ
เขาก็เคยอยู่แถวนั้นแล้วก็เคยใช้ยาเสพติด
อ่า เป็นแบบนี้ไหมครับ
ผมกำลังสงสัยว่าคุณ หลุดมาจากวงจรของยาเสพติดได้ยังไง
ที่ผมหลุดได้ผมว่าแม่ผมดุผมแทบไม่ออกจากบ้านเลย เพราะส่วนใหญ่อะ เขาฟังคุณพ่อร้องเพลงก็อยู่คลุกคลีอยู่อย่างเงี้ย ถ้าออกจากบ้านปุ๊บมันจะเห็นสภาพนี้
มันจะไปเจอเพื่อน
ใช่ แล้วเราก็ไม่มีตังค์ออกไปซื้อขนมไง
ฟังพ่อร้องเพลงไป
ฟังพ่อร้องเพลงฟังป๋าเล่นแอคคอร์เดียนไป แล้วก็ถ้าเผื่อทำอะไรมุนมีการบ้านทำการบ้านถ้าเผื่อทำผิดหรือทำไม่ถูกใจแม่แม่ดุมาก แม่ก็ตีเลย ไม้หน้าสามมั่ง จริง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 ตีตีโหดโหดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม้หน้าสาม
ไม้ไผ่มั่งอ่าวุฒเบาเบาสุดอ่ะไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อ แบบโหดสุดอะ
โหดสุดก็น่าจะจับ กระแทกกับ
จับจับอะไร
จับจับตัวครับว่าตัวเล็กมากจับกระแทกกับพวกตามฝาผนัง
จับฟาดฝาเงี้ยเหรอ
อืมแต่ความความรู้สึกผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าดีนะฮะผมว่าดีถ้าผมไม่เป็นอย่างนั้นผมว่า
โอ้แม่คุณ
ผมก็คงไปอย่างนั้นแล้วจริงฮะ
อ่ะ ถ้าแม่ไม่ดุ เราคงไม่มีวันนี้เราอาจจะไปอยู่ในวงจรนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แม่มีกติกาไหมว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่าไปยุ่งเกี่ยวยังไง
ก็แค่กติกาว่าอย่าอย่าออกไปข้างนอกอย่าไปอย่าไปอย่าไปยุ่งกับพวกนี้เพราะว่าเรามีตัวอย่างให้เห็น
อ่า อ่า
แม่เขามีตัวอย่างให้เห็นนะบอกว่าเนี่ย
มีไหมมีตัวอย่างที่คุณแบบว่า
มีครับก็มือคือคุณพ่อผมเนี่ยเออยัง มีภรรยาสองคนภรรยาคนแรกมีมีลูกห้าคน
ครับ
อย่างแม่ผมมีลูกสองคนมีผมกับน้อง
ครับ
อ่าพี่ชายผมเนี่ยนานๆเจอทีเจอในช่วงที่เขาออกจากห้องขังอะเขาออกมาอยู่ได้มาสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ อ่า
ตำรวจก็พาเข้าไปอีก
ฮะ
พอเขาพ้นโทษออกมาตำรวจก็พาเขาไปอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งคือชีวิตเขาอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
ตลอดจนเขาเสียชีวิตนะครับ
อืมก็คือเราเห็นตัวอย่างแล้วว่าจะเป็นอย่างไรสุดท้ายก็เสียชีวิต
นี่เห็น ใช่ฮะ ใช่ครับ
ความสุขวัยเด็กมีอะไรบ้างคุณจะมีของเล่นจากไหนคุณจะมีอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้ของเล่นผมเพียบเลยพี่
อ่ายังไง
เวลามันลอยคลองมา
ของเล่นคุณส่งมาทางคลองเหรอครับ
มีมือไม่ใครส่งให้ผม
ยังไงครับมันยังไงฮะ
ก็บางที ก็ผมจะนั่งจะนั่งตีไอ้จานชามเนี่ยล้าง
อ่าจานชาม
อยู่หลังบ้านซึ่งมันเป็นคลองน้ำเน่าอะ
ครับ ครับ
บางทีบางวันก็มีตัว ตัวเดินตัวเฮียตัวเฮีย
ตัวเฮียมา
เออเดิน เราก็ พอนั้นระหว่างเล่นตีจานชามไปก็จะเห็นของเล่นลอยมาอะไรเงี้ย เฮ้ยวันนี้ใครส่งอะไรมาให้เรา เราก็ไปเอาตะกร้าแล้วก็ผูกเชือกแล้วก็หย่อนลงไปในในคลองแล้วก็ไปโกยเอาขึ้นมาแล้วก็ไปล้างน้ำมาเล่นต่อ
อ่า อ๋อมันจะมีของเล่นไหลมาให้เราเล่นได้
อืมไม่ต้องซื้อสบาย
ไม่ต้องซื้อมาเป็นสายพานเลย
ประหยัดตังค์
เหมือนอาหารญี่ปุ่น
มีทุกวันมีทุกวัน
มีทุกวันด้วย
มีทุกวันยกเว้นของกินนะพี่ของกินผมไม่โกยด้วย
เอง ของกินไม่ได้ ต้องไปทำงานไหม
ส่วนใหญ่จะเสาร์อาทิตย์ ก็พอพอว่างจากเรียนก็อยากไปดูพ่อทำงานยังไง
ครับ
อยากเรียนรู้ว่าแล้วพ่อทำงานพ่อเราทำงานอะไรแต่รู้ว่าขับรถอ่ะขับรถขับรถอะไรพ่อ
ครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไม่ได้เป็นนักดนตรีนักร้องอะไรเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ๋อคือแกสอนนี่เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
พ่อเป็น เป็นเพื่อนกัน
เป็นคนชอบเพลง
เราเป็นคนชอบอ่าชอบเพลงชอบร้องเพลง
แต่ไม่ได้จบมาเป็นครูสอนอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ ก็คือพ่อทำงานขับรถลากจูงก็คือขับรถคันเล็กๆแล้วก็มีหางยาวๆ
คอนเทนเนอร์บรรทุกคอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์เพื่อเพื่อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อ่าอะไรประมาณเนี้ยเพื่อส่งเข้าโกดังพ่อผมก็จะรออยู่ที่อ่าตรงท่าเรือตรงท่าน้ำแล้วก็เอาของไปส่งแล้วก็นั่งดูพ่อ
สิบแปดล้ออะไรงั้นอ่ะอ่า ครับ ครับครับ ครับ
บางวันก็อ่ะพ่อผมไปด้วยไปแต่พ่อเขาเขาขับรถไปเขาก็ทิ้งผมไว้ตรงแถวโกดังสินค้าเนี้ย
อ่า อ่า
ผมก็เดินทัวร์ทุกโกดังสินค้าไหนที่มันหลุดจากโกดังหรือมันแตกมาเงี้ย
ครับ
ซึ่งโกดังแตกผมก็ไปเก็บมานมผงมั่งโฟมมั่ง ลังกระดาษมั่งหนังสือพิมพ์มั่งเศษส่วนใหญ่เป็นเศษเหล็กครับเศษเหล็กขวดที่เขากินกันทิ้งไว้ตอนกลางคืนทำงานกลางคืนนะฮะเก็บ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 
อ่า
แล้วอีกวันนะเอามาขาย เท่พี่ผมมีเยอะมากกว่าคนอื่น
ผมอยู่ในแหล่งที่คนอื่นเข้ามาไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าคนอื่นเข้าท่าเรือไม่ได้แต่ผมเข้าได้แล้วผมมีเศษเหล็กที่แบบอลังการสมมติว่าหัวเครื่องจักรอะไรเล็กๆเนี่ยไม่มีใครมีผมมี
อ่า
แต่ผมขายผมได้ตังค์ไง
คุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนั้นลำบากไหม
ไม่
ดีเลยของเล่นก็ส่งมาให้
ก็ดี ของเล่นส่งมาให้
ของ
ไม่ต้องใช้เงิน
ของเอาไปขายได้ก็มีมากกว่าคนอื่น
ใช่ดนตรีก็มีฟัง
ดนตรีมีฟังเออ
เออมันครบไหมพี่
เล่นคีย์บอร์ดได้ด้วย
ใช่
ตอนนั้นเล่นเป็นยัง
ไปแล้วครับ
เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
เล่นโดยที่ว่าไม่ได้ไปเรียน
ไม่ได้เป็นทางวิชาการใช่ไหมเป็นแบบเล่น
ครับ ถ้าคืออยากเรียนนะพี่แต่ไม่มีตังค์ไปเรียน
ไม่แล้วคุณรู้เหรอกดกี่อันให้มันเป็นคอร์ด C คอร์ด D อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่รู้อะ ก็อาศัยไปดู
อ้าวแล้วมันจะ
เวลาคุณอาเขามีวงก็ไปดูเขาเล่นก็ขึ้นไปส่วนใหญ่ผมชอบสไตล์แบบเหมือนไปยืนยืนดูยืนแอบดูเขาว่าเอออ๋อมันมือมันวางแบบนี้อะไรเงี้ย ก็จำมาว่า รู้แต่มือวางแบบเนี้ยแต่ว่าไม่รู้ตัวอะไรหรอก
อ๋อเขาไม่ไม่ได้สอนว่านี่คือคอร์ด C คอร์ดอะไร
ไม่สอน
F ไม่มี
สมัยก่อนไม่มีสอนกันครับ
ฟังเอาว่าเสียงนี้กดอย่างนี้
อ่าแล้วจำจำมา
แล้วจำ โอ้โหดูโน้ตเป็นไหมไม่เป็น
อ่านไม่ออก
อ่านโน้ตไม่ออก
ครับ
เข้าไปเรียนดนตรีจริงจังเมื่อไหร่ครับ
ตอนมหนึ่งคุณพ่ออยากได้เห็นเปียโนจริงๆ
เดี๋ยวคุณไม่รู้จักเปียโน
ไม่รู้จักผมรู้จักแต่เขาเรียกว่าคีย์บอร์ดผมก็ไม่ได้เรียกคีย์บอร์ดเลยนะผมเรียกว่าออร์แกน คนลูกทุ่งฮะ
อ่าอ่าเอาแกนก็คือ
คนสมัยโบราณก็เรียกออร์แกน
เป็นเครื่องที่ต้องต่อเสียบปลั๊ก
เป็นเครื่องมันเหมือนเปียโนแหละอ่าเหมือนเสียบปลั๊ก
และแบนๆเล็กๆมีมีคีย์
แล้วก็เล่นเป็นเสียงอ่า
แต่ยังไม่รู้ว่าเปียโนเป็นไง
ไม่ไม่รู้อะ
โอเค
ก็พอสอบเข้าได้วันแรกของการเรียนก็คือปฐมนิเทศ
แล้ว ครับ
ทุกคนก็เข้าไป เขาถามว่าใคร
นี่เป็นสายสามัญธรรมดาใช่ไหมหรือ
สมัญธรรมดาธรรมดาผมเข้าเอกดนตรีสากล
อ่า ครับ
เพื่ออยากจะเจอเปียโนนี่แหละเขาบอกว่าใครอยากเรียนเปียโนมั่งใครเล่นเปียโนเป็นมั่งทุกคนยกมือเลยครับผมจะยกมือแล้วพอทุกคนยกมือปุ๊บผมรีบเอามือลงเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะผมผมไม่รู้จักเปียโนอะผมก็เป็นคนตรงอะเสาธง
แต่ไปถึงเพื่อนยกเยอะเราเลยไม่ยก
เออไม่ยกพอไม่ยกปุ๊บผมก็โดนจับเรียนไวโอลิน
อุ้ยไปใหญ่เลย
สรุปแล้วตอนนี้คือที่ผมจบมาจบเอกเอกไวโอลิน
เหรอ
ไม่ได้เรียนเปียโนเลย
แปลว่าคุณเล่นไวโอลินได้ดิ
มันมัน มันเปลี่ยนเป็นเอกเปียโนไม่ได้แล้วเพราะว่าผม ถ้ามันพลาดครั้งแรกคือมันพลาดตลอดเลยยันจบปริญญาตรีคือถ้าจะเปลี่ยนเป็นเอกเปียโนได้ก็คือ สองปีสุดท้ายก่อนที่จะจบปริญญาตรี ซึ่งตอนนั้นนะผมจะเปลี่ยน พอเปลี่ยนได้เปลี่ยนพี่สรุปแล้วได้เปลี่ยน สองปีสุดท้ายแต่เปลี่ยนปุ๊บไม่ได้เรียนครับผมไปสอนครู มันกลับกลายเป็นอย่างนี้
เพราะตอนนั้นคุณเก่งแล้ว
ผมไม่ได้คิดว่าเก่งผม
เอาตอน moment ที่คุณไปถึงจนได้เล่นเปียโนจริงๆอ่ะ
อ่ะฮะ มาเจอคุณครูท่านหนึ่งเล่นเปียโนอยู่เราก็โอ้โหอยากเล่นไว้อ๋อเปียโนเป็นแบบนี้เอง
อ่า
มันเล่นเร็วๆมันเหมือนกับสิ่งที่เราชอบผมชอบดูการ์ตูน มิกกี้เมาส์ที่เขาเล่นโอ้โหแล้วเปียโนมันเหมือนจะพังเลยโหผมอยากเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า อ่า
อ่าพอเห็นครูเล่นเร็วๆอยากอยากเล่นแต่ว่ากฎเหล็กของที่นู่นคือห้ามจับ ห้ามจับเครื่องมืออื่นที่ไม่ใช่เครื่องมือเอกตัวเอง
อ่าอ่าคุณจับได้แต่ไวโอลิน
ใช้วิ ใช้วิธีเดิมคือไปแอบดูครูเขาเล่นแอบดูครูว่าเอ้ยครูเขาซ้อมอะไรเขาเล่นหนังสืออะไรเขาใช้หนังสืออะไรอันไหนซ้อม
อ่า
ก็อาศัยช่วงที่คุณครูเข้าห้องน้ำแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าไปดูว่าหนังสือเล่มนี้มันชื่ออะไร
อ่า
แล้วก็จดมาแล้วก็ไปหาซื้อ หาซื้อเพื่อมาอยากจะเล่นได้เหมือนครู
ซื้อได้ไหม
ซื้อได้ครับแต่พอซื้อมาปุ๊บอีกวันหนึ่งกลับมาดูครูเล่นเปิดหนังสือตามหน้าเหมือนเหมือนที่ครูเปิดเลยเราแอบแอบนะเพราะว่าไม่ให้ครูเห็น
อ่า
พอครูเล่นนั่นนี่เปิดตามเราเล่นอ๋อเป็นอย่างนี้เองแล้วพอจะเอามาเล่นเองลืมไปเฮ้ยกูอ่านโน้ตไม่ออก เปิดถามตัวเองแล้วเออแล้วจะซื้อมาทำไมวะเนี่ยก็เลยอ่ะไม่เป็นไรฟังแล้วกันก็ฟังครูเล่นแล้วเปิดตามอ๋อเสียงเป็นแบบนี้นี่เอง
อ๋อข้างในมันเป็นโน้ต
ก็เลยใช้วิธีนั้นตลอดมาแอบซ้อมเอง
แกะ
แกะเองแกะจากหัว
ฟังแล้วจำแล้วแกะก็ยังไม่ได้เล่นเปียโนดิ
ก็คือตอนนี้มาแอบซ้อมอีกห้องนึงแล้วโดยที่ว่าแต่ต้องแอบซ้อมในช่วงที่ตีห้า
คุณไปโรงเรียนกี่โมง
ตีห้าครับจนถึงเลิกเรียนก็สี่โมงเย็น ไปแอบซ้อมต่อจนถึงสองทุ่มกลับบ้าน
โอ้โหซ้อมหนักมากยังกับทีมชาติเลย
<laughs> มันอยากเล่นเป็นคือมันต้องต้องซ้อมช่วงที่
ซ้อมตีห้าซ้อมสี่โมงเย็น
ซ้อมช่วงที่คนไม่อยู่
ทุกครั้งที่คนไม่อยู่ทุกวัน
ใช่ครับ
จนเล่นได้ไหมเพลงที่กูเล่น
ได้ครับ ผมพอเดือนนึงปุ๊บพอเริ่มเล่นได้ปุ๊บเฮ้ยแสดงเราเล่นได้แล้วอยากจะลงสนามจริงแล้วว่า
โอ้โห
ไอ้สิ่งที่เราบอกเล่นได้มันจริงป่าวะเล่นได้จริงป่ะ
อ่ะ
ก็เลยบอกพ่อแม่ว่าพ่อผมขอไปเล่นคาเฟ่เลยช่วงนั้น
ได้ไหม
ได้ครับก็โดนโดนด่าทุกวันก็สนุกดี
รายได้เป็นไง
รายได้ สี่สิบบาทห้าสิบบาทประมาณนี้
ต่อคืน
ช่วงแรกไม่ได้ครับช่วงแรกไปขอเขาเล่นแลกข้าวไข่เจียวแค่จานเดียว
แล้วส่วนมากที่โดนด่าเขาด่าว่าอะไร
เราตัดสินตัวเองไม่ได้ เขาด่าว่า มึงเล่นอะไรของมึง
เอาทำไมอ่ะคุณเล่นไม่ไม่ไม่ถูกต้องอ่ะ
มันมัน เล่นคาเฟ่เพลงมันหลากหลายมันมีสตริงมีหมอลำ มันมีโอ้โหมันเยอะโน้ตแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันเพลงสากลเพลงอะไรเงี้ยลูกทุ่งเพลงลูกกรุงสุนทราภรณ์มันมาแล้วเจอช่วงเมดเล่ครับนักร้องคาเฟ่มียี่สิบคน อีกคนวางโน้ตปุ๊บพอเพลงนี้จะจบอีกเพลงนี้ไอ้โน้ตนี้มาวางแล้ว
แล้วคุณอ่านได้ไหม
อ่านได้นิดเดียวอะ
นิดนึงอ่า
ส่วนใหญ่มาจากการฟังที่เราแกะเพลงมาแล้วทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยหนึ่งอ่านโน้ตเก่งจริงๆเปล่าผมผมแกะมาแล้ว
เอาแล้วถ้าเพลงนั้นไม่ได้แกะร้องวางโน้ตแล้วคุณจะเล่นได้เหรอ
ก็ซวยไปครับคือเพลงนั้นที่โดนด่า ส่วนใหญ่จะโดนด่าว่าเขาถึงรู้เลยว่าอ้าวอ่านโน้ตไม่ได้นี่หว่า
อ๋อ แต่ผมงงว่าคุณเรียนหนังสือด้วย
ครับ
คุณไปซ้อมเปียโนตอนตีห้าด้วย คุณซ้อมเปียโนตอนเย็นด้วยคุณเล่นคาเฟ่ด้วยคาเฟ่เลิกกี่โมง
คาเฟ่เลิกตีสี่กลับบ้าน
สมัยนู้นนะ
ครับตีสี่ครับสมัยนู้นไม่ไม่มีการมาคั่นกลางด้วยตลกเลยไม่ไม่มีผลัดกันลงมาฉี่ครับ
เดี๋ยว คาเฟ่เลิกตีสี่แล้วตีห้าไปซ้อมเปียโนที่โรงเรียน
ครับ
แล้วมันนอนตอนไหนเนี่ย
นอนนอนในห้องเรียน นอนเวลาเรียนนะครับเวลาเรียน เวลาเรียน
นอนในเวลาเรียน
ผมนั่งนั่งหลังสุดเลย
คงไม่ต้องถามว่าผลการเรียนของคุณเป็นอย่างไรนะ
นั่งหลัง เฮ้ยแต่ช่วงนั้นเรียนดีครับ
จริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อครับเรียนดี
แล้วสุขภาพอ่ะ
สุขภาพน่าจะแย่ครับก็คือพอหลับปุ๊บคุณครูเขาเริ่มสงสัยว่าจักรวาลเป็นอะไรก็เลยเชิญผู้ปกครอง
อ่า
พอคุณแม่มาอธิบายว่าอ๋อเขาทำงานกลางคืนด้วย จริงๆครูว่าเขาไม่ให้ทำงานกลางคืนเพราะว่ากฎที่นี่คือไม่ไม่ไม่อยากให้นักเรียนออกไปทำมาหากินกลางคืน
ครับ
แต่ผมบอกว่า ผม ผมต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไม่เหมือนคนอื่นที่เขามาเรียนกัน
อ่า
ผมผมเรียนไหว ถ้าผมยืนยันว่าผมเรียนไหวแล้วผมไม่ได้ติดยาเขาคิดผมติดยาไง
อ่า
ผมบอกผมไม่ได้ติดยาแต่ผมเรียนไหว
ตอนนั้นไงตัวดำผอมกว่านี้อีก
แล้ว ใช่ตัวดำผอมอันนี้แล้วผมก็ไม่เคยหยุดเรียนเลยผมไปโรงเรียนทุกวัน
แล้ว อ่า
เสาร์อาทิตย์เขาหยุดกันผมก็ไป
ไปเพื่อซ้อมเปียโน
ไปซ้อมเปียโนใช่เพราะมีช่วงหนึ่งก็ผมเริ่ม เริ่มเป็นเป็นที่รักของคุณครูแล้วคุณครูจะให้กุญแจมาเพื่อซ้อมเปียโน
อ๋อเขาได้ยินแล้วว่าคุณเล่นได้
เขาบอก นี่อ่าเขาบอกว่าเอ้ยจักรวาลขยันดี เธอเอากุญแจห้องพักครูไปเลยเธอเอามาซ้อมเปียโนพอเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อ่า
ผมจะอยู่ที่ห้องเปียโนเนี่ยทุกวันผมจำได้เลยเก้าโมงเช้าผมซื้อขนมปังสองชิ้นนมสองกล่อง แล้วเข้าไปที่ห้องเปียโนห้องนี้ผมจะมียามหรือมีเพื่อนอยู่นั่งเรียนเขาจะมาเล่น แถวนั้นทุกวัน
อ่า
ผมบอกว่าเฮ้ยมาล็อกห้องให้กูหน่อย
อุ้ย
แล้วนั่นลืมว่ามันไม่มีห้องน้ำคือผมต้องอยู่อย่างนั้นอ่ะเขาบอกว่าสี่โมงให้มาเปิดให้ผม
บอกเพื่อนว่าเก้าโมงมึงล็อกเลยสี่โมงมาเปิด
ใช่
แล้วห้องเป็นห้องมีเปียโนกับแค่นั้น
กับโต๊ะครูคือถ้าถ้าเผื่อไฟไหม้คือผมโดนคอกตายไปไหนไม่ได้
โอ้โห ไม่แล้วแล้วฉี่เข้าห้องน้ำยังไงครับ
ลืมก็ไม่ต้องทนเอา
ทนเอา
ก็คือเล่นเล่นไปก็นอนไปอย่างเนี้ยเล่นไปก็อยู่อย่างนั้นคือฝังฝังตัวอยู่สี่โมงเย็นแล้วก็กลับบ้านเพื่อมาเตรียมตัวเล่นคาเฟ่ต่อ
จนสี่โมงเย็น โอ้โห มันเลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เก่งได้ทุกวันนี้เกี่ยวไหม
ผมว่าเกี่ยว ผมว่า
ซ้อมหนัก
ใช่เพราะว่าผมอยาก
พรแสวง
อ่าพรแสวง
และไม่รู้สึกว่าเป็นความทุกข์
ใช่ทุกคนบอกพรสวรรค์ผมว่าไม่ใช่ผมว่าผมลำบากมากนะทุกคนอยากเป็นผมตอนนี้ผมถามว่าอยากเป็นผมตอนเด็กไหม
ไม่หรอกแต่ว่า เราทำในสิ่งที่เรารักในมุมมองของเราไม่
แต่มันสนุกพี่สนุกสนุกมากจริง
ไม่ไม่เป็นความทุกข์
ใช่ฮะ
เคยมีไหมพอฝึกจนเก่งๆนี้มีเหลิงไหมมีเหลิงไหม
อ๋อมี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 แบบกลางนิดนึงแล้วมันมีมัน
ตอนนั้นสักสักสักมอะไรแล้วตอนนั้น
มห้า
อ่ามห้า
เพลงจะแนวไหนมาเถอะผมเล่นได้หมด
อ่า
เพราะว่าช่วงนั้นอะผมลงทุกสนามคาเฟ่บาร์ลำวงบาร์หมอลำซิ่ง งานวัดผมไปหมด มีวันหนึ่งผมเล่นเล่นประจำที่สยามสแควร์สยามสแควร์เมื่อก่อน ชั้นสี่จะเป็นร้านที่แบบหรูๆ
สยามอะไร
สยามสยามสแควร์
สยามเซ็นเตอร์ป่ะ
สยามเซ็นเตอร์ใช่เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นร้านอาหารที่แบบมีนักร้องดีๆดังๆร้องหมด
อ่า
ไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ไม่มีอืมไฮโซเลยแล้วผมมันเหมือนเป็นเด็กคนเดียวอะที่มห้าที่เดินเข้าไปในสยามแล้วทุกคนบอกเรียกอาจารย์อะ
คือไฮโซเลยอะ เรียกคุณอาจารย์เลยเหรอ
อืม ความรู้สึกอะ
โอ้
พอมันทุกคนเรียกเราเยอะๆอย่างเงี้ย
เหลิงละ
มันมัน
เราก็ไม่ใช่ธรรมดาเราอาจารย์
ใช่ใช่ เราบอกอ่ะก็ไปเล่น เล่นในชุดนักเรียนพี่ชุดนักเรียนเลยก็เล่นเล่นมีวันหนึ่งโดนลองของ ว่า ถ้ามีคนหนึ่งมาหามาหานักดนตรีเพื่อจะไปเล่นที่โรงแรม โรงแรมดังที่หนึ่ง คนนั้นคือพี่ไมเคิลตัง
ครับ
ไมเคิลตังคือก๊อปปี้โชว์ที่ดังมากยุคนั้นนะ
ครับ
ก็บอกว่ามาหามือเปียโน ทุกคนแนะนำหมดเลยโอ้ยอาจารย์หนึ่งเลย
เก่งมาก
เออเก่งมากเขาก็เรียกผมไปลองไปลองเล่น พอไปที่โรงแรมที่เขาเขาร้องนะมันเหมือนกับทุกอย่างเราโดนลองของหมดเลย เล่นในระหว่างเล่นอยู่เราคิดว่าเราเล่นได้แล้ว สองเพลงผ่านไปโอเคยังเล่นได้อยู่เพราะเพลงเราแกะมาเยอะเรารู้ แต่บังเอิญมันโดนแจ็คพอตเพลงที่ ไม่ไม่คุ้น แล้วเขาเหมือนแบบเขาเริ่มรู้ทางว่าเอ้ยเพลงนั้นไม่คุ้นเขาเลยแกล้งว่า หนึ่งเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยดังอะตรงฟุตบอลลุ่มมันไม่ค่อยดังผมก็เลย ก้มไปจับสายแจ็คพอขึ้นเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บหาไม่เจอแล้วว่าโน้ตไปถึงไหนแล้ว เขาเลยรู้เลยว่าเฮ้ยมึงเล่นไม่ได้ดีกว่า
อ๋อคุณ อ่า
แล้วทุกคนที่ดูนักร้องนักดนตรีทุกคนหันมามองผม
อ่า
มันความรู้สึกกับเฮ้ย เราเราเราไม่ใช่อย่างอย่างที่เราคิดแล้ว เราเราคิดว่าเฮ้ยเราเจ๋งอะมันไม่ใช่แล้วทุกคนมองแบบแล้วทุกคนก็ว่าเฮ้ยมึงไม่ได้ว่ะ
อืม
เล่นไม่ได้ว่ะ ผมต้องต้องอีกเยอะว่ะ ไม่เห็นเหมือนที่เขาพูดกันเลยวะ มันมันมันเจ็บ
ฟังดูก็เป็นเรื่องเล็กๆแต่แต่สำหรับคุณเรื่องใหญ่เลยเหรอ
โอ้ เรื่องใหญ่อะ ความรู้สึกเราก็คือต้องเล่นได้ทุกเพลง
อ๋อ บทเรียนนั้นให้อะไรกับคุณครับ
ไม่มีใครเจ๋งอะผมว่าไม่ไม่มีใครเก่งกว่าใครชีวิตเราต้องเรียนรู้ตลอด
ไม่มีมือกระบี่อันดับหนึ่งของแผ่นดิน
ใช่ไม่ไม่มีอะ
ที่เราคิดว่าเราเป็นไม่ไม่ไม่มีจริง
ใช่ หลังจากนั้นเราคือผมก็ใช้ชีวิตแบบปกติเลยคือไม่ ไม่ไม่ไปหลงกับคำที่ทุกคนเยินยอว่าเฮ้ยเจ๋งหรืออะไรสักอย่าง
ครับครับ ครับ ครับ เห็นบอกงานที่ฟังดูเหมือนกับว่าทำได้หมดทำได้หมดเนี่ยมันมีแบบไม่ได้ด้วย เคยโดนไล่ออกด้วยเหรอครับ
ไล่ออกก็มีครับ
เป็นยังไงครับ
บางทีเล่นอยู่คือสมัยก่อนพอวงสมัยก่อนอ่ะเขาเวลาเขาเล่นอ่ะเขาจะมีชุดทีมสมัยก่อนนะเวลาวันนี้สีนี้วันนี้สีนี้วันจันทร์ใส่สีนี้กางเกงนี้ วันอ่าจำได้เลยรับเงินเดือนครั้งแรกสิบห้าวันรับเงินเดือนทีเอาตังค์ไปซื้อเสื้อเสื้อผ้าเพื่อมาแต่งตัวหมดเลย
อืม
พออีกวันหนึ่งมาเล่น พอมาเล่นเสร็จปุ๊บ โดนโดนแบบเดิมครับ คือเพลงมันไม่ได้เล่นเพลงไม่ได้คือเล่นพลาดไปนิดนึงเขาก็เริ่มมองว่าเฮ้ยจักรวาลเล่นไม่ได้เขาก็เลยไปบอกกับทางเจ้าของ เจ้าของโรงแรมว่าเล่นไม่ได้เขาก็เลย
อันนี้เล่นในโรงแรม
เล่นในโรงแรมนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่เราใฝ่ฝันเพราะว่าเป็นนักร้องสยามกลการแชมป์สยามกลการทุกคนมาร้องที่นี่
โอ้โห
มันคือแบบถ้าเราเล่นได้เนี่ยมันคือสุดยอดแล้ว
อ่า
เราเด็กด้วย ปรากฏว่ามันพลาดเล่นไม่ได้เขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาเล่นแล้ว คือเสื้อผ้าเพิ่งซื้อไปเมื่อเมื่อเมื่อตอนเย็นอ่ะก็คืออ้าว มันก็คือแบบโดนโดนโดนกลางอากาศฮะ
อ๋อ โอ้ช็อกเลย
แต่ว่าผมก็มีแรงบันดาลใจในวันนั้น
ไปฟังไหมแรงบันดาลใจเขาพูดถึงคุณว่าไงเชิญครับ
บอกตรงๆนะคะพี่เจี๊ยบจำวันนั้นไม่ได้หรอก ด้วยความที่เราเป็นพี่อะค่ะเรามีความรู้สึกว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับ สมุดหนังสือโน้ตเขาแล้วเขาก็ตาแดงๆมาเล่าให้เราฟังว่าพี่ครับเขาเขาเชิญผมออกแล้วนะเขาไม่จ้างผมแล้วนะ ผมขอลายเซ็นพี่หน่อยขอถ่ายรูปกับพี่หน่อยเป็นที่ระลึกเราก็เซ็น ด้วยความที่ว่าเห็นคนคนหนึ่งซึ่งคือพี่เองพี่ก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ฝ่าฟันกว่าจะมีวันนี้ได้เป็นคนที่สู้ชีวิตเป็นคนที่ ผ่านเวทีการประกวดร้องเพลงกว่าจะชนะกว่าจะได้มาก็ผ่านความลำบากมาเหมือนกันก็คิดว่าน้องคนหนึ่งเนี่ยคงอยากได้กำลังใจก็จะเขียนไปบอกว่า ให้น้องประสบความสำเร็จนะคะวันหนึ่งถ้ามีชื่อเสียงโด่งดังดังแล้วอย่าลืมพี่นะมาเล่นคอนเสิร์ตให้พี่ด้วย หนึ่งในวันนี้กับหนึ่งเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยสำหรับพี่เจี๊ยบแล้ว มันแสดงให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะถึงถึง ความขยัน ความขยันหมั่นเพียรของคนที่ตั้งใจทำงาน ความขยันของคนที่มีแรงบันดาลใจความขยันของคนที่เอ่อเมื่อมีโกลมีเป้าหมายให้เดินแล้วเขาไปจนถึงฝั่งฝันเห็นหนึ่งวันนี้เนี่ยภูมิใจแล้วก็อยากให้น้องมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขอุปสรรคอะไรที่เข้ามาก็ขอให้น้องฟันฝ่าไปให้ได้ แล้วก็ขอให้มีงานรุ่งเรืองขอให้ครอบครัวให้มินมินให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็มีน้องให้มินมินด้วยอย่ามัวแต่ทำงานให้มินมินมินมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะจ๊ะ รวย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 น้องรัก Love you.
ขอบคุณครับ คุณเจี๊ยบนนทิยา ทำไมคุณรู้สึก ประทับใจกับคุณเจี๊ยบเป็นพิเศษ
กันนะ
เรื่องราวก้าวที่กล้าของหนึ่งจักรวาลยังไม่จบเพียงเท่านี้ ติดตามความเข้มข้นได้ในคืนวันเสาร์หน้า